ราชาดอกไม้อมตะตอนที่7ท่านราชาดอกไม้อมตะ ข้าลืมบอกบางอย่างกับท่าน ก่อนที่ดอกทานตะวันบนหลังของท่านจะบาน ท่านต้องรักษาความบริสุทธิ์ของท่านไว้ ไม่งั้นจะทำไม ไม่งั้นร่างกายของท่านจะเหมือนโดนคนทุบตีจนร่างกายระเบิดออกมา จี เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมเธอเพิ่งมาบอก ก็ท่านไม่ได้ถามข้านี่ ทำไมเธอถึงยังใส่เสื้อผ้าอยู่ล่ะ คงต้องวิ่งหนีออกไป แม้ว่าจะถูกร้องเรียนและทำให้ฉันเสียงานก็ตาม ท่านสามารถเพิ่มระดับความชื่นชอบของเธอ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเธออาจจะไม่เล่นงานท่านก็ได้ จริงจิ ผู้หญิงก่อนหน้านี้ไม่พอใจฉันเหมือนกัน แต่หลังจากระดับของเธอเพิ่มขึ้นแล้ว เธอยังขอเบอร์ของฉันเลย บางทีฉันอาจจะรอดถ้าใช้วิธีนี้ เธอยืนกระซิบอะไรอยู่คนเดียว ทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าสักที คุณเจ้าอยากลองทักษะการนวดกับผมไหมครับ มันจะต้องทำให้คุณพอใจมากแน่ๆ เธอนวดเป็นด้วยเหรอ ผมได้เรียนรู้ตอนทำงานที่สปามา ในบรรดาลูกค้าที่ได้ลองไม่เคยมีใครเลย ไม่พอใจเลยนะครับ มาลองดูกัน จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับตอนนี้ล่ะ ผมจะเริ่มนวดไหล่คุณก่อน ความรู้สึกนี้มันอะไร เหมือนคนที่หลงทางอยู่ในทะเลทรายกำลังจะตายเพราะขาดน้ำ ทันใดนั้นก็ได้ดื่มน้ำเข้าไปในปาก มีความสุขจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลย คนส่วนมากนั่งนานเกินไป ทำไมให้มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงไหล่ มันจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ ถูกของเธอ การนวดของนายทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากๆ เปอร์เซ็นต์กำลังเพิ่มขึ้น มันได้ผลจริงๆ ระดับความชื่นชอบกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 80% มือของเขาเหมือนมีเวทมนต์เลย ไม่เคยมีใครทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มาก่อน ฉันรู้สึกสบายกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า โอ้เต็มร้อยแล้ว ฉันต้องมีความสุขจนตายแน่เลย มันทำให้รู้สึกเหมือนทุกเซลล์ในร่างกายกระจ่างใสขึ้นอีกครั้งเลย เอ๊ะ ทำไมเธอถึงหลับไป ฉันกดจุดนอนหลับของเธอไป บางทีเธออาจจะนอนหลับ ฉันทำในสิ่งที่ทำได้ไปแล้ว ที่เหลือคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรม มหาวิทยาลัยทวงเถอ ในที่สุดก็ถึงพิธีเปิดการศึกษาใหม่ขอดูหน่อยสิว่าทริควางขวดน้ำไว้บนรถนี้จะได้ผลไหม เชื่อฉันใช้ทริคนี้วันนี้เราต้องได้สาวแน่ๆ ขอโทษนะคะ ฉันเห็นคุณสองคนวางขวดน้ำไว้บนหลังคารถน่ะ สวยมาก perfect สุดๆ คนสวยมานั่งรถเล่นด้วยกันสิ ใช้ขวดน้ำขวดเดียวมาจีบผู้หญิงมันดูจะขี้งกไปหน่อยนะ แน่นอนว่ามันไม่พอสำหรับคนสวยแบบเธอ อยากได้กี่ขวดก็วางไว้ได้เลยสำหรับเธอ ถ้างั้นฉันจะช่วยวางเพิ่มให้นะ เอาอะไรมาวางข้างบนเนี่ย ไม่นะ เธอทำอะไรกับรถของพวกฉัน พวกบ้านี่กล้ามาล้อเล่นกับฉันเหรอ เอาพวกมันไปให้พ้นสายตาฉัน ตราบใดที่ฉันยังเป็นประธานสมาคมนักศึกษาอยู่ ฉันจะไม่ปล่อยอะไรที่เป็นอันตรายไว้เด็ดขาด ฉันจะจัดการพวกผู้ชายเลวๆให้หมด ก่อนปิดเรียนวันสุดท้ายไอ้สารเลวนั่นมันกล้าลวนลามฉัน สมาคมนักศึกษาเป็นที่ที่ฉันไม่อยากมาที่สุดในโรงเรียน แต่ หลูเต๋อชวน ขอโทษครับ หลูเต๋อกวน รวบรวมรายชื่อ คนที่เข้าร่วมงานกีฬาเพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ให้ครูด้วย เพราะได้ทุนการศึกษาในภาคเรียนที่แล้ว ทำให้ฉันต้องรับผิดชอบกิจกรรมกีฬาในชั้นเรียน ตอนนี้เหมือนฉันกำลังขุดหลุมฝังศพตัวเองเลย พระเจ้าช่วยอวยพรไม่ให้เธออยู่ที่นี่ด้วย โชคดีนะที่ไม่มีใครอยู่ วางไว้ตรงนี้น่าจะโอเค เมื่อคืนฉันนอนไม่พอ ฉันคงต้องหาที่นอนซะแล้ว ประธานเจียว ประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ ฉันกลับมาที่สำนักงานเพื่อเขียนรายงานการประชุม ซวยแล้วไง เธอกลับมาแล้ว แล้วฉันจะออกไปยังไง ไม่ให้เธอเห็นเนี่ย คงต้องหาที่หลบก่อนแล้วกัน ลองเข้าไปหาที่หลบข้างในดูแล้วกัน ยังมีห้องอยู่ในห้องสมาคมนักศึกษาอีกเหรอ หรูหรามาก มันงานของสมาคมนักศึกษานี่แสดงว่าที่นี่คือห้องของเธอ เสี่ยวเหมย ทำไมเธอไม่แจ้งพวกหัวหน้าแผนกก่อนจะประชุมว่าพวกเขาจะมามันเสียเวลาไปมากเลย ซวยละ ฉันต้องรีบหาที่ซ่อนก่อนที่เธอจะเจอฉัน ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เธออ่านหนังสืออยู่ไม่ใช่เหรอ นั่นเธอกำลังจะเดินไปไหน ถ้าทายไม่ผิดต้องอาบน้ำแน่นอน เธอกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอ ทำไมวันนี้มันร้อนจัง แค่เดินแป๊บเดียวเหงื่อก็ออกขนาดนี้ ฉันคงต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน ชีวิตฉันคงจบแล้วสินะ บ้าเอ้ย ฉันคงต้องบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้แล้ว ต่อให้ฉันกระโดดแม่น้ำก็คงไม่มีใครเชื่อ หัวใจฉันเกือบหยุดเต้นซะแล้ว ชุดนี้มันของปีที่แล้วนี่นา มันเชยไปแล้ว เปลี่ยนชุดใหม่แล้วกัน หยิบเสื้อมามั่ว ไอ้ เธอกำลังเข้าใจผิด มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่ได้เป็นแบบที่เธอคิดนะ เอาอีกแล้ว ประธานคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า?